มาแบบสีแดงนะพี่
โอ้สีสวยดีเหมือนกันนะ
จะลองทำอีกเหรอ
ลองดู
มันจะได้เหรอ
พี่ว่ามันได้เพราะว่ามัน ความสีแดงของไอ้เนี่ยแก้วมังกรนะ
อ๋อจุดไฟเลยพี่เดี๋ยวหนูจะบอก
บอกแกะเปลือกมันก่อน
โอ้โห สีสันสวยงามมาก แก้วมังกือ
ใช่ไหมครับ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะ
ค่ะ
ใส่เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
นี่พอไหม
เปิดไฟยังอ่ะ
เปิดยัง
เปิดได้เลยค่ะ
อ้าวเมื่อกี้พี่เปิดแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ไม่ได้เปิดแก๊สจะติดไหมล่ะ
แดงจริงๆเลย ถ้าเกิดเปิดมันก็จะดังเสียงอย่างนี้
พอไหม
พอค่ะ พอเนาะ
ครับ
ใช้เยอะเปลือง
เขาก็ใส่ไปเลยเพื่อให้มันแดง
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยครับ
แก้วมังกรใส่เลยนะคะ
ครับ
ใช้ลูกเดียวพอนะ
โอ้ลูกเดียวก็แดงไปแล้ว
ว้าย
แต่ก็
ขยี้เลยค่ะพี่สีมันแดงจริงอะ
ขยี้ โอ้ my god เห็นไหมแดงแล้วเนี่ย
มันต้องแดงดิก็มันเป็นแก้วมังกรสีแดง
โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมสำเร็จแน่งานนี้
แน่ใจ
แต่ว่ามันจะเริ่มจะไม่ไหม้นะ
มันจะไหม้ก่อนนะพี่ต้องเบาเบาอันไหนคะ
นั่นแหละ
ต้องค่อยๆก่อนนะ
คือให้สีมันออกเยอะๆก่อน
แต่มันทำไมแดงมากอย่างนี้ อุ้ยทำไมแดงจังอะ
เลยพี่ว่ามันจะโอเคอ่ะเนี่ยพี่อะไรนะขยี้ให้มันลั่นแหละเลยแหละ
ใส่เลยนะคะ
ใส่เมล็ดป๊อปลงไป
ใส่ฟลับลงไปเลย
เร่งไฟสักหน่อยหนึ่งนะ
เร่งไฟหน่อยหนึ่ง
ครับพอมันได้ที่แล้วเราค่อยเบาครับคุณผู้ชม นี่
เฮ้ย
เอ๊
เฮ้ย
กลิ่นฉุนด้วยเหรอ
ถึงกับจามอะ
ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Win Win Channel กันเยอะๆนะครับให้ถึง1 ล้าน follow เลยนะครับ
แตกแล้วค่ะ
เอาละเริ่มแล้วครับอุ้ยไม่ต้องปิดฝาใช่ไหม
ดู เขาไม่ได้ปิดฝาพี่ในนั้นน่ะ
อ่ะ โอเคนี่อุ้ย
อุ้ยมีเม็ดมังกรด้วย
สวยอ่ะ ดำๆมานะ
เม็ดมังกร
ไม่ใช่ไอ้ที่ไหม้นะ
ไข่มังกร
โอ้กระเด็นอย่างนี้เลยเหรอ
หลบก่อน
ทำไมช้าจังอะ
กระเด็นจังเลย ค่อยๆกระเด็นนะคะอุ้ยเม็ดแตกสวย
เอาละ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับคุณผู้ชม
มันจะค่อยๆแตกเนาะ หนูว่ามันเป็นที่อะไรนะ
เป็นที่ความร้อนเราเนี่ย
น่าจะเป็นที่แก้วมังกรอะ
อ๋อเนื้อมันนะ
เป็นที่ยืดแต่เพราะมันออกหวานสีแดงมันหวานอยู่แล้วไงพี่
ครับ เนื้อมันที่เราใส่ลงไปเพราะมันจะได้ความฉ่ำของเนื้อด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ไหม้นะคะเป็นเม็ดของแก้วมังกรทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนื้อมันกับเม็ดนะ
ใช่
อ่ะรอมันแตกหมดก่อนไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่าครับคุณผู้ชม
แตกสิเนี่ยมันก็แตกเป๊ะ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 เดี๋ยวก็หมดพี่น่ะออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ทำไมมันน้ำแตกยังไง
ออกมาแล้ว
มันไม่แตกปุ๊บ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 เลย
เห็นไหมเห็นไหมแต่ไม่แดงอ่ะ
แดงไหมอะ
แดงแค่ข้างบนพี่อันออกใหม่ไม่แดง
เหรอ โอ้ย
ดูจากสีหน้าเราเหมือนผิดหวัง ดูจากสีหน้าเราเหมือนผิดหวังมากอะ แตกอยู่เด้อแต่ไม่แดง
เบาหน่อยได้ไหมอ่ะ
<laughs> ว้าว
เว้ย
เอ้ย
อุ้ยแตกสวยนะ
ใช่อันนี้เป็นป๊อปคอร์นใหญ่อยู่นะพี่
อุ้ย
เนาะ
เบาได้เลย หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
เอาละครับแดงสวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่มาดูกันครับ
ใช่ แดงไหม
แดงเนี่ยดูสิครับ นี่
แดงไหมอ่ะ
เนี่ยที่ตะหลิวเนี่ยแดงแต่เนี่ย
นี่มีเม็ดมังกรติดอยู่ด้วยนะคะ
ไอ้ข้างล่างมันก็แดงอยู่เนี่ยหนูแบบมันไม่เหมือนในคลิป
แต่ก็ไอ้ที่จริงก็
เออ
มันๆนะพี่อุ้ยแตกสวยด้วยนะ
เอามันก็แตกนั่นดูแต่มันเสียดายนั่นยังแตกอยู่อีกสวยเนาะแตกสวย
สวยสวย
นี่ กล้ากินไหม
ก็มันเนี่ยไม่มีรสชาติก็ไม่มีอะไรก็ มีแต่การแตกออกมาแล้วสวย ไม่มีการหวาน
ต้องทำยังไงทำไมมันนึกเขาตัดต่อ
กลิ่นก็ไม่มี
มั้ง
ให้ผู้ชมเม้นมาว่าเขาทำยังไงเนาะ
เม้นมานะไม่ต้องด่าเนาะ
รู้สาเหตุไหมคะ ฮะ
สงสาร
ไม่มี FC น่ารักทุกคน
อ๋อครับผมครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะทำให้ชมใหม่ว่าใส่อะไรนะครับแล้วเจอกันเนาะ
เนาะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ